สวัสดีครับ ผมตี๋ SCT CarMaxx นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวสำหรับตัว Next Gen ตัวใหม่นะครับ เป็นรุ่น XL Plus นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ และที่สำคัญราคาตัวรถอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ มาเชิญรับชมกันครับ ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรที่แต่งเพิ่มกันบ้างนะครับ จะมาในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้ามีการแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็นกระจังหน้า Raptor V6 นะครับ ติดอักษรนะครับ FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ อักษรดำพื้นขาวนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟทับทิม 3 ดวงนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าก็เช่นเดียวกันนะฮะ จะมีรูที่มีขนาดใหญ่ ที่จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวไฟหน้าก็เช่นเดียวกัน มีการแต่งเพิ่มเติมมานะครับ จะมาในส่วนของตัวข้อไฟหน้ามานะฮะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ ส่วนไฟหน้าก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเป็นตัวไฟหน้าที่เป็นตัวหลอดไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับสำหรับตัวรุ่น XL Plus นะครับยังไม่ได้มีการใส่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรที่แต่งเพิ่มนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อมีการ ตีเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เป็นตัวซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้วนะครับ ปักด้วยหมุดเงินนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะช่วยในเรื่องของความบึกบึนให้กับตัวรถและความแข็งแรงให้กับตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวแม็กนะฮะและก็ยางก็มีการเปลี่ยนใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแม็กตอนนี้เราใช้เป็นตัวแม็กของยี่ห้อ Oasis นะครับเป็นขอบ 16 นะครับยางเราใช้เป็นของยี่ห้อ Monster นะครับเป็นยาง AT นะครับดอกหนาๆแบบนี้เลยนะฮะหน้ายางของเขาอยู่ที่ 26570 R16 นะครับ ร่องลึกๆแบบนี้สายออฟโรดนะฮะหรือว่าสายบนท้องถนนก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของช่วงล่างยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับยังเป็นตัวช่วงล่างหรือว่าตัวโช้คเดิมๆที่มาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับด้านข้างตัวรถครับมีการติดสติกเกอร์ครับเป็นของ Ranger หน้าตาอย่างนี้เลยนะฮะมาพร้อมกับตัวหนังสือสีแดงติดคำว่า Wildtrak นะครับนี่เลยหล่อๆเท่ๆนะฮะ และที่สำคัญตัว เบ้ามือจับก็มีการใส่ครอบมือจับมาให้อีกจุดหนึ่งด้วยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับเอาไว้กันรอยนะฮะกันสาดก็ติดมาให้นะครับนี่เลยครับแต่งสวยๆแบบนี้นะและอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำเลยจะมาในส่วนของตัว rack หลังคานะครับเป็น rack หลังคา solar roof ยี่ห้อ Hamer นะฮะตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟ LED นะครับเป็นแบบไร้บาร์นะฮะด้านหน้าเลยนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของ ที่ชื่นชอบนะครับพวกสายออฟโรดนะฮะแต่งดุดุรวมไปถึงคือสายเข้าป่าก็สามารถนำไปใช้งานได้ด้วย และด้านบนก็สามารถใส่อุปกรณ์นะฮะไม่ว่าพวกสัมภาระจักรยานก็สามารถใส่ได้นะฮะก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ roll bar กันบ้างนะฮะ roll bar ก็มีการเปลี่ยนใหม่ หรือว่าใส่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตัวนี้เราใช้เป็น roll bar ของยี่ห้อ TTY นะครับออฟโรดเลยนะฮะแข็งแรงนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยสวยๆด้วยนะพร้อมกับตัวไฟด้านหลังให้อีกจุดหนึ่งนะครับ อย่างนี้เลยนะ สายออฟโรดต้องบอกว่าไม่ควรพลาดกันด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จะมาในส่วนของตัวครอบไฟมาจุดหนึ่งนะครับ ส่วนกันชนก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้เป็นของยี่ห้อ Delta 4x4 นะครับ ตัวนี้เลยมาพร้อมกับตัวหูลากจูง 2 จุดนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้สูงถึง 3.5 ตันด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟ 2 จุดนะครับ เอาไว้ส่องป้ายทะเบียนนะฮะ หน้าตาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็ในส่วนของชุดแต่งภายนอกก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะ ในส่วนของภายในครับมีการเปลี่ยนเพิ่มเติมครับในเรื่องของตัวเบาะคู่หน้าครับ เบาะคู่หน้านะครับ ตัวเดิมของตัว XL Plus เนี่ยจะใช้เป็นเบาะผ้านะครับ แต่เนื่องจากทางลูกค้าบอกว่าอยากให้เบาะเนี่ยมี performance มีความหรูหรามากขึ้น เปลี่ยนใหม่เลยนะฮะ ใช้เป็นเบาะหนังคู่หน้าละเรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ จอด้านหน้าตัวมาตรวัดก็เป็นขนาด 8 นิ้วจอสีแบบนี้เลยเป็นดิจิตอลเลยนะครับ ส่วนจอกลางครับก็จะมีขนาด 10.1 นะฮะ เป็นจอ Sync by 4 นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยครับ เป็นจอรุ่นใหม่นะครับ อเนกประสงค์มากๆนะครับ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของช่อง USB ให้อีก 2 จุดด้วยนะฮะ อยู่ตรงด้านหน้านะครับ ตรงหน้าเกียร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่องใส่ของมากมายครับสำหรับตัว Next Gen ตัวใหม่นะครับ ต้องบอกว่าสำหรับตัวรถรุ่นใหม่ๆสำหรับของทาง Ford เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันมากๆเลยนะฮะ โอเคครับ ก็สำหรับการรีวิวภายนอกชุดแต่งแล้วก็ภายในนะครับ ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจมีโปรแกรมการออกรถนะครับ หรือรวมไปถึงอยากจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ โทรเข้ามาได้เบอร์ที่ 093-335-7200 นะครับ หรือจะติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งช่องทางได้นะครับ จะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ ชื่อ SCT by ตีตู่ก็จะมีทางผมคุณตู่นะครับที่ให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับ ในส่วนของทางเพจนะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ